3 เมษา 65 ค่ะ เช้า มาลูกมา ดอยเหลียงซานฝึกเซียน ฝึกเซียนค่ะ ฝึกเซียน มาไว เร็วๆ ดูสิคะ เห็ด เห็ดตำน้ำพริกอันเนี้ย เกิดตรงทางจงกรม ขอเห็ดหน่อยนะคะ ขอเห็ดหน่อยนะคะ ไปลูก มาเร็วๆ มาลูกมา คนเก่ง โอ้ งาม งาม ลูกงาม ทางรอบป่าค่ะ ทางรอบป่าเนี่ยได้ประโยชน์สามอย่าง ที่คุณแม่ตั้งใจทำ ลงมือทำเมื่อวันที่ 2 ธันวา พ.ศ. 49 ไม่ใช่ พ.ศ. 50 ค่ะ ลงมือทำ 2 ธันวา 50 ค่ะ ทางเส้นนี้ได้ประโยชน์สามอย่าง ช่วยเป็นแนวกันไฟไม่ให้ไฟเข้าป่าเข้าดอย ตอนคุณแม่ใหม่ๆ ไฟไหม้ป่าตลอด แต่ตอนนั้นทำกว้างกว่านี้เพราะเป็นแนวกันไฟ ถ้าแค่นี้กันไม่ได้ ตอนหลังมาชาวบ้านมาทำไร่รอบดอย ก็เลยบีบเข้ามาแค่เอาไว้เดินจงกรม ประโยชน์อันที่สอง ป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าหรือต้นไม้ถูกไฟไหม้ตาย สัตว์ตัวเล็กตัวน้อย ประโยชน์ที่สามสูงสุด เป็นเส้นทางขัดเกลาฆ่ากิเลส ตัวขี้ขลาดหวาดกลัวของญาติโยมที่มาถือศีลแปดในวันพระ ให้เขาเดินรอบดอยกลางคืน ถือโคมไฟเทียน เพื่อปราบมารตัวขี้ขลาดหวาดกลัวและตัวอ่อนแอให้เขาได้อย่างฉมังเลย คนขี้กลัวแต่ละคนมานี่หายหมด แรกๆ คุณแม่สั่งเดินนี่ร้องไห้ไปด้วย ครั้งต่อมาก็ให้เดินอีกต่อมาในที่สุดจนหายกลัว เนี่ยประโยชน์สูงสุดคือสามารถปราบมารกิเลสตัวอ่อนแอตัวขี้ขลาดหวาดกลัวของญาติธรรมได้อะยกให้เขากลายเป็นคนกล้าคนใจเด็ดใจเพชร ไม่หวาดหวั่นแม้กระทั่งความตายแบบนี้ ประโยชน์สูงสุดคือ สามารถปราบมารตัวขี้ขลาดหวาดกลัวให้ผู้ปฏิบัติได้ ค่ะ สุดยอด โมทนาสาธุ ช่วยกันทำ 5 6 7 คนใช้เวลาทำ3 วัน ลงมือวันที่2 ธันวาเสร็จวันที่ 4 ธันวา วันที่5ก็ส่งทหารแนวหน้าออกเลยขี้ขลาดหวาดกลัวกว่าเพื่อนเลยร้องไห้รอบป่าเลยกลางคืน ย่านแหง ที่สุดเดี๋ยวนี้เป็นเอกเทศแล้วคือยายพันธุ์ค่ะ ยายพันธุ์ค่ะ กลัวมากกว่าภัยทั้งหมดเลย ไล่แห่ให้เดินกลางคืนคนเดียว ถือโคมไฟร้องไห้เป็นด้วยย่านแหง